ๆย่อมเป็นหน้าที่ของสามีจะต้องกระทำ แต่ถึงดังนั้นถ้าเป็นกิจอันภรรยาจะพึงจะช่วยเหลือก็ควรช่วยเหลือตามสมควรเช่นทำสวนทำนาเป็นต้น ส่วนกิจการภายใน ได้แก่การงานการเรือนการครัวเป็นอาทิ ย่อมเป็นหน้าที่ของภรรยาพึงจัดทำ ตนก็เอาใจใส่ดูแลโดยทั่วถึงไม่ปล่อยให้อากูลคั่งค้างหรือเสียหาย ถ้าแลมีกรรมกรคนใช้กระทำแทนก็ต้องเป็นหน้าที่ของภรรยาต้องตรวจตาให้เป็นไปโดยเรียบร้อยอยู่เป็นนิจ เพราะกิจการทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีผู้ใดจะเป็นหน้าที่ ไว้วางใจยิ่งกว่าภริยา เมื่อภริยาได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยดังนี้ได้แสดงมาย่อมจะบังเกิดผลกล่าวคือความเบาใจของภัสดาเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสุขสำราญแก่ครอบครัวของตนนับว่าเป็นสิริมงคลอย่างหนึ่งจึงสมตามพุทธนิพนธ์คาถาว่าอนากูระจะกัมมันตาเอตัมมังคารมุตตัมมัง ความว่าความเป็นผู้มีการงานอันไม่อากูลเกลื่อนหล่น จัดเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุดชะนี้ถ้าหากว่าภรรยาเป็นคนเกียจค้าน ไม่เอาเป็นภาระธุระปล่อยปละละกิจการอันเป็นหน้าที่ของตนให้ข้างขานก็ย่อมจะเป็นหนทางแห่งความหายนะคือของที่ยังไม่ควรเสียก็จะเสียการงานที่ควรจะสำเร็จได้ในเวลาอันควรจะเนินช้าและจะทำให้เสียเวลาในการประกอบกรณียกิจอื่นๆด้วยในที่สุดอาจเป็นเหตุแห่งความไม่ปองดองกันระหว่าง